สวัสดีนะครับ EP นี้เดี๋ยวผมจะมาเข้า หัวสายแลนนะครับ ให้ดูนะครับนะผมจะใช้วิธีนี้ เข้าสายแลนมาตั้งแต่ผมรับเหมานะครับ จนทุกวันนี้นะครับ10 กว่าปีแล้วนะครับนะ วิธีเข้าสายนะครับ ผมจะเลือกใช้มันจะมี A กับ B นะครับ ผมจะใช้ ประเภท B นะครับ ก็โค้ดสีสายก็ให้ไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ การเรียงสีสายแลนนะครับ เพราะว่าแบบ B เนี่ยก็เขานิยมใช้นะครับ เขาจะใช้กันเยอะนะครับนะอ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะ ให้เพื่อนๆนะครับ ใส่ ตัวปอกสีสายแลนนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ เทคนิคของผมนะ ผมจะปอกหัวสายประมาณ2เซนนะครับ2เซน2เซนครึ่งนะครับ ไม่เกิน3เซนประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ผมจะค่อนข้างจะประหยัดสายนะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็จะปอกออก แล้วก็จะดึงนะครับ หาด้ายนะครับของ สายแลนข้างในแล้วก็ตัดมันทิ้งนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วผมจะใช้ นิ้วนะครับ ค่อยๆแกะออกมาทีละเส้นนะครับนะไม่ใช่ดิทีละคู่แบบนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้วิธีการเอาไขควงนะครับ แทงนะครับ ไขควงแบนแทงนะครับ ผมคิดว่าวิธีไขควงแทงอ่ะมันจะทำให้ไปโดนสายนะครับ ผมใช้วิธีนี้ผมว่ามันเร็วกว่านะ ถ้าเพื่อนๆถนัดแบบไขควงแบนนะครับ เสียบดึงเสียบดึง ก็ทำได้นะครับ จากนั้นก็เนี่ยครับใช้วิธีใช้ไขควงนะครับ รีดให้มันตรงนะครับ แล้ว เรียงนะครับ เรียงสีสายนะครับ ค่อยๆจับทีละเส้นนะครับ ใช้2มือนะครับ ช่วยกันนะครับ มือซ้ายกับมือขวานะครับ นี่นะครับ มือซ้ายนะครับ เป็นเรียงนะครับ มือขวาก็ใช้มือขวาจิกเอาไว้นะครับ ก็เบอร์ก็ขาวส้มนะครับ ส้มขาวเขียวฟ้าขาวฟ้าเขียวนะครับ ขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วผมจะ ตัดนะครับ ผมจะใช้คีมตัดนะครับ มันจะมี2ด้านนะครับนะ เนี่ยวิธีการตัดผมจะวางนิ้วประมาณนี้นะครับ ประมาณ1เซนนะครับ แล้วให้นิ้วนะครับ ไปชนที่คีมตัดนะครับ เราก็จะเฉือนมันออกไปประมาณนี้นะครับนะ แล้ว จากนั้นนะครับ หัวสายนะครับ มันจะมี2ด้านนะครับ ผมจะเอาด้านเขี้ยวไว้ด้านล่างนะ แล้วเอาด้านทองแดงไว้ด้านบนนะครับ แล้วผมก็จะกด นะครับ ใช้นิ้วประคองเข้าไปเบาๆนะครับ มันจะมีร่องของหัวสายของมันอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดันให้สุดนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กลับด้านนะครับ ใช้เอาด้านเขี้ยวไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปในคีม ย้ำประมาณ3ครั้งนะครับ เบิ้ลเข้าไปประมาณ3ครั้งนี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ดึงเช็คดูอีกทีนะครับนะ นี่เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ดันปอกนะครับเข้าไปประมาณนี้เช็คดูความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับนะอันนี้เป็นสายสำเร็จนะครับที่เขาขาย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกด้านนึงครับจะทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ อ๋ออย่าลืมใส่ปอกสีเข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิด ปอกสายไปแล้วนะครับมันจะสวมยากนะครับนะ เนี่ยครับผมก็จะปอกประมาณนี้ครับ2 เซน2 เซนถึง3 เซนประมาณนี้ แล้วก็ตัดด้ายมันออก จากนั้นก็แยกหัวสายครับ แยกหัวสายไม่เกี่ยวนะครับว่า จะเอาสายไหนก่อนนะครับจับเส้นไหนได้ก็ แยกตามนั้นเลยครับดึงออกดึงออกเลย เนี่ยครับก็ค่อยๆแยกไปนะครับ บางทีผมไป รับเหมานะครับบางงานก็ วันหนึ่งก็ย้ำ200หัวก็มีครับแบบนี้ครับ ก็ นะครับแล้วก็รีดให้มันตรง ค่อยๆหัดทำไปนะครับถ้าเกิดเราเป็นช่าง เราเพิ่งเป็นช่างหรือว่าเราเรียนนะครับ เราเรียนปวสนะครับมันต้องได้ทำอยู่แล้วนะครับก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับนี่ครับ เทคนิคของผมก็เนี่ยครับประมาณนี้เอานิ้วกดไว้นะครับ แล้วก็ใช้ครีมตัดเข้าไป นะครับ ผมจะใช้ นิ้วนะครับเป็นตัววัด ระยะความยาวที่ผมจะตัดนะครับ แล้วก็เนี่ยครับยัดเข้าไปในหัวสายหัวสายก็จะมีร่องอยู่นะครับ หัวสายนะครับหัวรุ่นใหม่กว่านี้เขาจะไม่ใช้วิธีย้ำแบบนี้นะครับเดี๋ยวผม EP หน้าผมอาจจะมาสอนก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวผมมีหัวเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับเนี่ยครับเสร็จแล้วประมาณนี้ครับ นี่ครับลองเอาไปทำกันดูนะครับสวัสดีครับ